นี่ละจ้าของฝากบ่าวสุกกลับบ้าน ก็จะสิหาหยังพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกระบอกเพิ่นเนาะ สั่งจิหล่อเขาเจ้าของบ่มีเวลาไปขุด สี่ร้อยตัวใส่ขี้พร้อมพี่น้อง สี่ร้อยตัวตัวละบาท ตัวละบาทสิคั่ว บ่ทอดดอกพี่น้อง อย่ามันมัน บ่ทันได้ใส่ ทันได้ปรุงซ้ำ ใส่เกลือนะใส่แต่เกลือลงไป ใส่แต่เกลือบ่ ใส่แต่เกลือดอกรสดีใส่บ่วะ โอ้ยมันสิเค็ม เกลือนำลงไป ใส่รสดีเรียบร้อย ใส่มะกรูดหอมๆลงไปเนาะ เพื่อใส่ใบมะกรูด ดับกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นมันนะคะ นี่ค่ะ คั่วให้มันสุกอย่ามันเน่าฮะ ตอนเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ทั้งหอยหอม ปิ้งไก่หน้าโป่งขึ้นมาฝากพี่น้องเอ้ย แก๊สก็คือสิเบิดหลายคนน่ะก็ล้างให้ล้างเตาแก๊สดู จากกันไป หัวใจ อาลัยหา จำจากลาแก้วตาขอลาก่อน อย่าอาลัยอย่าอาวรณ์ จำจากจรจะหวนย้อนกลับมาอีกครั้ง ลา ลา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 ขอลาไปก่อนเด้อกลับมาอีกนะ
จ้า
สวัสดีค่ะ หัวจิรอพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สาวร้อยสั่งจิรอในบ้านเนาะ สั่งให้เขาใส่ขี่พร้อมนะคะ
ขอบใจสาวลอยเด้
ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยตัว
อพ่อแม่พี่น้อง สิกลับแหละพี่น้องเอ้ย
ขวายมันสุกจ้ะ เพราะยังมันเน่าเนาะมันหลายสมองพอมันสิลงมาหอดจ้ะ
เฮ็ดแบ่งเป็นอีกถุงหนึ่งนะเด้อแบ่งให้แสง
กับ กับบริมีของผักเด้อายเด้บอสุกเลย
เออนี่ซ้ำนี่แหละจะเอาหยังเฮ้ย
มีแต่เห็ดปวกกระหันนะ
ของฝากก็ได้ บ่เอาหรอกซ้ำสิฮอด
เห็ดปวกเซ่
อยู่บ้านก็พอได้กินอยู่เฮ็ดปวกก็เลย สิกลับปะแล้วพี่น้องเอ้ยไว้โอกาสหน้ามาใหม่เนาะ ม่วนอยู่มาเล่นนำกันก็ได้
โอเคก็รู้สึก
อิหยังเกาะ
ความรู้สึกกับกันเองอยู่แม่นบ่
แม่น
บ่ได้กดดันอัดอั้นตันใจอิหยังแต่ว่า
<laughs> บ่บ่บ่ ธรรมดานี่แหละ คือเจ้าหั่นแหละ <laughs> ข้อยนี่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย มาหลิ้นมายามกันมาซอยเวียกซอยงาน อ้าวไฟมันคือดับ จะปิดอะ
ปิดแล้ว
อ๋อ
หรือจะเอาไม่ไหม้เหรอกระทะไหม้แล้วนะ
บ่ บ่พอแล้ว อ้าสาวลอยซื้ออันนี้ฝากบ่าวสุขขอบใจสาวลอยเด้อ
ชิมดู ค่อยปรุงแล้วนะ
ขอบใจหลายๆเพิ่นบ่อยู่ซะเอาชิมมันก่อน อืม แซ่บบ่
จ้ะมันเค็มบ่จัก
อืม
เขาใส่เกลือว่าก็หลาย
พอดี เค็มหน่อยหนึ่ง อืม อู้ห่อใส่ถุงให้อย่างดีพี่น้องเอ้ย มาอยู่นี่จักมื้อวะข้อยมาอยู่ ทั้งเบิดเจ็ดน่าจะประมาณหกเจ็ดมื้อเนาะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง
อะไรไปจะอาทิตย์นึง
ยี่สิบเจ็ด
บอกให้อยู่ครบเดือนครบเดือน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่ง สอง พอดีเจ็ดมื้อพอดีมื้อนี้วันที่สาม เจ็ดมื้อพอดีพี่น้องอาทิตย์หนึ่ง
วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
แม่นอยู่ส่ำนี้แหละพอดีอยู่นำกันโดนหลายมันสิ เบิดคอนเทนต์ไว้รอบหน้ามาอีกให้ เอฟ ซี คิดฮอดแหน่เห็นว่าก็ได้
ยังบ่ได้พาไปทุกบ่องซ้ำ
อืม เอฟซี เขาคิดฮอด
เขาป้าหาเฮ็ดหาหยังก็บ่ทันเทื่อ
เฮามาฮอบหน้าก็พอได้ว่าเออพาเราไปนี่แหน่บ่ทันเคยไปนี่ <laughs> เอฟ ซี จั่งคิดฮอดตั่วพาไปบาดเดียวเขาสิโอ้ยอันนี้ก็เคยเห็นแหละเขาสิว่า <laughs> อืม ก็จะแซ่บอีหลีพี่น้องขัวจิหล่อ
แท้เลยเจ้าว่าเค็มอยู่
อืม
พยายามเฮ็ดเพื่อหมู่อยู่นี่
เค็มหน่อยหนึ่ง อืม แซ่บแซ่บแซ่บคัก
คิดด้วยว่าว่าสุสุขจะกลับแล้วเหรอจ้ากลับแล้ว
อืม ไปวะ
ไม่ตลอด
สไลด์ สไลด์เพิ่นก็
ฝากบอกว่ามาอีกเด้อบอกให้เรามาเล่น
ซื้ออันนี้ให้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็พาไปกินนะอยู่เรือนเพิ่นพี่น้อง หลายคนก็พาไปกินนั่นกินนี่เห็นเฮาสิกลับสาวบ้านก็ เอฟ ซี เพิ่น เลี้ยงส่งอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ย จนแบบว่า บ่จักสิกินอิหยัง <laughs> หลายหลายมีแต่อันเลี้ยงส่งเลี้ยงส่งผู้ใดก็ได้ต้อนรับดีดี
คือฮอดเนาะ
อืม ไป โอ้เจ๊เพิ่น ไป เดี๋ยวเฮาสิได้เดินทางแล้วบัดนี้พี่น้องก็สิออกเลยเดี๋ยวมัน
ลูกอีแต้เอาไปใช้แม่
บ่หนา จะเอาไว้ใส่รถเกิบอยู่เฮือนหลายอยู่ ซื้อเลขบ่
โอ้ให้โชคเด้อพ่อใหญ่สุก
<laughs> ซื้อเลขไหม
เก้าเก้า
ได้ทะเบียนข่อยหาเก้าเก้าเก้า
เก้า ห้าเก้าเก้าเลขสุก
ยางเริ่มเหียนนะบอก เอฟ ซี ซื้อให้ข่อยแหน่ติเปลี่ยนให้บ่าวสุกแหน่บ่สิ
โอ้ย อีต้นบ่าวสุกแน่พี่น้อง
<laughs> รอบหน้าสิมาใหม่
อีต้นบ่าวสุกแน่
<laughs>
พวกอันซุมมันคนงานดำนาพากันแซวแซวเขามีความสุขเมื่อได้กระเป๋าบักใหญ่บักใหญ่
อืม ม่วนพี่น้องม่วนมาลิ้นมายามเพิ่น เฮาก็สิเดินทางกลับขับมอเตอร์ไซค์กลับพี่น้องเอ้ย ร้อยแปดสิบกิโลเอาสองร้อยซะเว้าให้มันดูแบบว่าไกล <laughs> สองร้อยกิโลพี่น้อง มาดำนาซอยเพิ่นมาดินมาม่วน
คุณตำรวจโออิชิในนี่นะ
<laughs> อันนี้ก็ได้
เอาละเจ้าได้ใน
เป็นรถมอเตอร์ไซค์บ่าวสุกเองเลยพี่น้องฮะ
ในโต๊ะนะเจ้าได้ เจ้าได้ในโต๊ะนะ
เอาแล้ว มีแต่มอไซค์นี่แหละรถใหญ่บ่มี อัน กับมอเตอร์ไซค์นี่ไปไสก็ง่ายพี่น้องน้ำมันก็บ่เปลืองปานใด เติมน้ำมันประมาณสามร้อยกลับบ้านน่าจะฮอดอยู่มั้ง สามร้อยกว่าพู้นแหละเกือบสี่ร้อย เต็มถัง
รถใหญ่ขับลงไปจะเป็นล้าน
แม่นหั้นแหล้วรถใหญ่มันเปลืองเนาะ มอเตอร์ไซค์นี่ประหยัดพี่น้องประหยัดเหมาะสมกับการไปไสมาไสคนเดียว เปิดเป็นบ่เจ้เบิ่งสิเปิดให้เอ้า ถ่ายซั่นเจ้า อืม มา ขอบใจสาวร้อยเด้อสำหรับอัน อันจิรอหรือว่าจิโปม
จิ้งหรีด
นี่เขาสิเอาไว้ นี่ฟังก่อนกันอันนี้ก็สาววันฝากกันนี่พี่น้อง
นี่ขนม
ฝากขนม นี่ก็ขนมสองอันฝากไปให้ร้านร้านบ่สุกสายป่านขอบใจสาววันหลายๆ
ลงไปก็เพิ่นสิไปแวะเล่นบ้าน
เป็นบ้านบ่าวคำแสงอีก
บ่าว บ่าวคำแสง
เพื่อฮอดบ้านกับมื้ออื่นพู้นแหละ
จักมื้อหนึ่ง เราดำนาได้แล้วบ่าวคำแสง
บ่ทันดำคือกัน
อ๋อบ่ทันดำ
บ่ทันดำคือข่อยเลย แล้วก็ ตกกะสะคือกัน
ไป
ไปแล้วบัดนี้
โชคดีค่อยพ้อกันใหม่
แล้วบัดนี้ เดี๋ยวกันหน้าพ้อกันใหม่เด้อขอบใจ เอฟ ซี เจอมราที่มาติดตาม ขอบใจทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
เข้าไปเม่นเข้าไปอ่านเม่นเพิ่นอยู่เฮ็ด
เดี๋ยว
เอฟ ซี อำมาลาก็หลายหลาย
แม่น เอฟ ซี เจอมรามาติดตามหลายหลาย เอาถุงมือเฮาอยู่ไสล่ะบัดนี้ ที่เจมารามาติดตาม หกเจ็ดร้อยแปดร้อยคนพู้น หลายหลาย
สิฮอดแสนก่อนข้อย เจ้า
สาธุมันฮอดซะ เฮิงเอาบ่ทันฮอด บ๊ายบายเด้อจ้า
ป้าโชคดี
ขอบใจหลายๆ
ขับรถช้าๆเด้อ อย่าให้ผู้ใดแซงได้
ครับเด้อสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ไปอันเดียวแหละ
อำมาลาก็จักสิหาหยังให้เพิ่นเนาะพี่น้องสาวร้อยตอนแรกก็ว่าสิสั่งอันนี้แหละ สั่งอัน จิ้งหรีดนี่แหละเห็นสาวร้อยสั่งแล้วก็เลยหยุด ก็เป็นสาวร้อยซะ คันแนวอื่นก็พอเพิ่นก็บ่ได้ลงบ้านโดยตรงนะพี่น้องเพิ่นจะแวะเล่นบ้านบ่าวคำแสงอยู่เนาะ แล้วแล้วเพิ่นสิ <laughs> แวะเล่นบ้าบ้านบ่าวคำแสงอยู่สักมื้อหนึ่งนะเพิ่นจั่งสิได้กลับบ้าน อีกอย่างเพิ่นก็มามอไซค์เนาะจักสิฝากหยังโน่นนี่นั่นเอาแต่พอได้กินนิดๆหน่อยๆไป ถ่ายคลิปเองไปเลย
เมื่อยนั่งเมื่อยนอน
ด
ตัดปวดปีวดได้
มายามพี่น้อง
สิเมื่อ เอาเข้ากุ้งมาส่ง ไปจากเมื่อแล้วมาแต่ใจแต่ข่อยยังอยู่สวน
ในเท้าบาวบ่หนวดมันนี่ เคยตัดแล้วได้เครื่องถ้วย
เอาไว้รถ
หนวดก็ข้ามันนั่น
เอาไว้รถโอ้
บ่เวลาไปหาไปขวดแล้วมันอัญญะอยู่ดิคันเฮาแบบนี้มันมีแต่โตมันแบบนี้เฮาตัดออกไปเลย
ได้อะไรมาได้กุ้งยายเพิ่นมาแต่แม่น้ำโขงได้กุ้ง
คนยังตัดออกเบิด
อะไรเนาะอันนี้รู้
กุ้งแม่น้ำโขงตัวใหญ่ใหญ่แม่กุ้งพลอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาอัน แข่ง แข่งหวานแข่งโหลดมะเขือก็มี
อยู่ในใจยังวะ
ว่าก็ได้ชวนจะย่าง
โอ้ยอยู่คัน
บ่ได้
ไปโลด
นอง
กล้ามมัน
ย่างไปในคันน้องนั่นมาแข่งคมเลยอยู่ใน
เมื่อเอาอันนี้มาไว้
กุ้งพลอย
คางต้นผักบัวละพา
ไปเอาใหม่
กุ้งพลอยแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยว ฟังข่อยสิเว้า
ตัดออกแล้ว
กุ้งแม่น้ำจืด
อำมาลาอันเอากระเป๋าปูนมันมันปลูกผักบัวละพาเป็นแถวนั่นนะมันก็อยู่แถวนั่นล่ะ
ตัดหน่อย แถวเฮือนนาเฮือนนั่นแหละ
เออ
กระเป๋าพี่ตั้งสูงชนิดมีแต่ผักบัวละพาเรียนอยู่
อืม
แล้วมันก็อยู่ต่อกันนั่น
แข่งคมไหน
เออ
แต่บ่ได้ใส่แข่งเลย
เขามีหมากบอ
ต่อน้องน่ะ แข้งโลนก็มีแข้งคม
แข่ง
มะเขือก็มีอยู่ข้างเลยเป็น
ก็มี
แข่แข่
แถวเฮือนนั่นแหละ
มะคม
อัน
มะเขือก็มี
ใส่มาแข่งคมเราเก่า
ก็จะโหยะ
สู้ก็กินอยู่
แซ่บ
จะมากิน
เออ
ผู้เฒ่าปากตาย
บ่ได้ขม
กินแต่แนวคมๆผู้เฒ่าปากตาย
บ่ข้อยบ่มักอะ
พวกว่าหวานเขาจะให้กินได้
<laughs> เออ เขาให้กินแนวคมๆ พวกอันหมักสไลด์พวกอัน
ขมเป็นเหล้าหวานเป็นเหล้าเขา
เอาปล่อยหมวยได้ว่า
จะได้ยังมากินยาย
มันคืนเฮาอันได้ร้อยโตร้อยหมากอยู่บ่แม่เฒ่า
ลืมน่ะมักม่วงไหเทา
ได้เท้ามาลาบ
แต่มันกันฮอดแล้วตะกี้
ได้เท้ามาลาบ
มันเดี๋ยวนี้มันชุกเบิดเลย
ได้ฮอนมาข้อ
อืม
ขอมันใส่
หมักแงวหมักชิ
หมัก
ลำไย
นี่ไง
หมากนี่เหนียวอยู่
แห้งห้องปะทะก็ซื่อๆอยู่
<laughs>
อันนี้ผัดหวานแล้วปะทะ
หวานหรือบ่
หวานดูตัวนี้
อันนี้ต้นของเรานะ
อือเป็นง่าเดียวนะมันจะเบิดเลยนะ
ของ ของไปกันเนี่ย
ให้แล้วน่ะ
ไม่ได้เอาให้
อืม
ไปซื้อ
อยู่เฮือนเพิ่นมีหมากมีอยู่กะหมากอันนี้
มีกระยายแล้วเอาให้
นี่ไหมครับบ่แซ่บแล้วอ่ะอืม
ชื่
<laughs> มี
บ่แซ่บคือของ
อๆอยู่ ว่า
มีกระยาแล้วเอาให้เราอะ
ซื้อ
เพราะอันนี้กะหลอนคือกันกะกระดูก
หมู่ให้ปฏิเสธบ่
กระดูกคือกันตัวนี้นะมัน
ปฏิเสธได้มีอยู่กะเฮ้ย
มันหวาน
ข่อยมีอยู่บ่เอาดอก
มันบ่ทันสุก
อืมข่อยบ่อยาก
เจ้าอย่าเว่านั่นนั่นมันบ่แซ่บคือของชื่อสิ
บ่อยากหวานว่าซื่อๆอยู่อันนี้มัน
อืมอันนี้ค่อยหวานมาเลย
หวานอยู่ได้ มันหวานเจ้าเดี๋ยวซื่อๆอยู่กินได้อยู่
น้ำใจกระดูก
มันในกระดูก
ต้องว่านี่อีแค่ลูกเป็น
เฮาอยู่ดีมีอันคันเฮาอยู่ดีมีแฮงนั่นมักลำไย
มันบ่ทันสุกมันว่ะ มันให้เลยหมอมอยู่
มีแต่มักลำไยพันแต่เพิ่นเด้อเฮาสิเอามาให้
เอาให้เขาแน่ว่ามึงคือขี้ยาย
นี่ เนาะ
ของพี่น้องเฮาบักตัวพาไปหมก
เดี๋ยวแม่ให้
อยู่อยู่ไส
โอ้ยหน่วยเฮาจังฉันมา
เดี๋ยวอยากได้บางหุ่งไปเอาไหม
อยู่อยู่อยู่ไทยบ่
เอออยู่อำเภออยู่อำเภอ
บ่ไปเลย
เขาจะปลูก
เขาปลูกพันธุ์ใหญ่
นะขางเฮือนลุงตัง
อยาก
เสียตัดยอดไม้ไปแซมกับน้องไปซ้ำไว้ ต้นอันนี้มันติดบ่ฮู้บ่บ่ฮู้ว่าต้นอันนี้มันสิติดบ่สิไปซ้ำนะสิไปซ้ำไว้สิตัดไปซ้ำไว้ก่อนนางสิตัดยอดไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไว้มันก็น่าจะติดเนาะพี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันเด้อจ้าก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าโดยสวัสดีเจ้า